วันนี้ สั่งโซลาร์เซลล์เป็นแบบไฟภายในนะคะ ไฟตุ้ม สองหลอดจะมาติดไว้บ้านจะได้ไม่ต้องวิ่งเปิดไฟ กี่วัตต์คะ แปด แปดร้อยวัตต์ แสงขาว
สองหลอด
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นหลอดนะครับหลอดตุ้ม แถมรีโมทหนึ่งอัน
ใหญ่มาก
ใหญ่มากนะครับเทียบกับหัวผม
อืม ใหญ่กว่าหัวอีก
นะครับ ข้างในอุ้ย ข้างในก็มีน็อตนะครับ โอเค แล้วก็มีแผ่น
แผ่นใหญ่นะคะ รุ่นนี้
ซื้อทีเดียวจบเลยครับไม่ต้องเปลืองค่าไฟ
ทนไม่ทนก็คือดูที่แผงนะคะ ถ้าแผงเล็กๆนี่ไม่ไม่ไม่ค่อยไฟไม่ค่อยอยู่นาน แต่พิสูจน์แล้วเนาะใช้ที่นามาแล้ว ถึงเช้าเลยค่ะ ถึงเช้ามันดับเองเลย พอมันสว่างปั๊บมันดับ
ทดลองใช้มาแล้วติดใจก็เลยสั่งเพิ่มครับ
หลอดละห้าร้อยห้าสิบโดยประมาณแล้วแต่ ช่วงเรามีคูปองเยอะไหม แผงอันนี้ขาตั้งใช่ไหม
ใช่ครับ จะมีน็อตมาให้นะครับ ดูกันยาวๆเลยครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ฐานรีโมท มีหางปลา มีน็อต มีแหวนนะครับ วิธีใส่ก็หงายขึ้น หงายขึ้นแล้วก็ลองทาบดูนะครับมันจะมีรูอยู่ข้างๆนี้นะครับ รูซ้ายรูขวา หงายขึ้น เอาเหล็กนี้อยู่ข้างบนนะครับ น็อต ใส่จาก ข้างในออกไปข้างนอกนะครับ เสียบน็อตเข้าไปแล้วก็เอาขาเสียบเข้ารูนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่แหวนเข้าไป
อันนี้สอนแบบละเอียดเลยนะคะ
ครับ
แบบสาวๆทำเอง
อ่าเด็กก็ทำได้ ขันพอตึงมือก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนเดิม
<coughs>
ใส่แหวนเข้าไป แหวนใส่ข้างนอกนะครับ อ่า แล้วก็ขันเข้าไป ทีนี้ขันแน่นได้นะครับ แน่นพอประมาณ มันก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ให้ตัวนี้มันหนืด แล้วเราก็ไปตั้งรับแสงแดด นะครับ ถ้าแดดมาทางนี้เราก็ตั้งทางนี้ ตั้งทางนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยบนหลัง